สวัสดีค่ะพี่โป๊ต
สวัสดีครับ
ค่ะ Baanpugun Artistic กลับมาแล้ว
อ่า
ช่วงนี้จะกลับมายากหน่อย กลับมาช้าหน่อย โชว์เลยดีกว่าว่าคลิปนี้จะทำอะไร
นี่
แพมแพ
ความ
มโอ้โห โคตร grand grand โคตร ต้องถอยออกมาเลยอะป๊าบ ก็คือโลโก้อันนี้นะ จะมีทั้งช่อ
อืม
ริบบิ้น
อืม
แล้วก็ตัวกรอบที่จะเป็นเหมือนโล่ แล้วก็อักษรที่เป็นแบบ ตัวพิมพ์ใหญ่เนาะ
ใช่
อันนี้มีความรู้สึกว่ามันเบรกมากเลยนะเบรกได้ดีเลย
อืม
เพราะว่ามีโล่แล้ว มีช่อแล้ว หวานมากด้วย มีริบบิ้นสะบัดอีก ทีนี้พอตัวหนังสือเป็นแบบเนาะ พิมพ์ใหญ่แล้วว่ามันเบรกกันได้ดีมาก
ใช่
สวยเลยนะคะ ติดตามนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวทำให้ดูตรงริบบิ้น ตรงช่อดอก ตรงอะไรเงี้ยนะ ตรงจุดสำคัญสำคัญ เดี๋ยวติดตามดูแล้วกัน ขอบคุณมากค่ะ เริ่มจากริบบิ้นก่อนละกัน นี่สะบัดปื๊ด มาตรงนี้ จากเมื่อกี้นี้ใช่ไหม เราก็ลดหลั่นตรงนี้เลย พอลดหลั่นเสร็จ ในความที่ริบบิ้นอะ มันสะบัดใช่ป่ะ มันก็ต้องลดลงมา แล้วก็มาพริ้วกลับขึ้นมาอย่างนี้ พี่โป๊ตก็เลยดีไซน์เอาไว้ว่าให้มันผลุบลงไปก่อน แล้วก็สะบัดขึ้น นึกออกป่ะ นึกตามริบบิ้นจริงๆที่มันจะสะบัดเนาะ เนี่ยแหละ พี่โป๊ตจะเซาะลงไปให้มัน ลึกพอประมาณใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ยิ่งลึกมันก็จะยิ่งเห็นชัดถูกป่ะแต่อย่าลึกเกินไปนะ
อืม
มันก็จะเกินจริง
อืม
ตัวเองสามารถเอาริบบิ้นมาสะบัดหรืองอดูก็ได้ หรือว่า search ดู หรือว่าใช้จินตนาการได้หมด เนี่ยเห็นป่ะ เกิดเป็นมิติแล้ว
อืม
วืด
อ่ะ
พอมันลงไปแล้วมันจะขึ้นมายังไงจ๊ะ
นี่อันนี้ เราก็แทงลงไป
ขึ้นแนวนะ
ขึ้นเนี่ย เราก็ปาดตรงๆเนี่ยปาดธรรมดาไปก่อน
รู้สึกแล้วนะ รู้สึกเหมือนกันนะ
อืม อืม
เหมือนมันถูกบิดเนาะ เหมือนมันถูกหักงอเนาะ
ใช่ครับ
มันควรจะลงไปเสมอกับด้านนู้นเนาะเพราะมันจะได้รู้สึกเหมือนว่ามันรับกันพอดีเนาะ
อืม ใช่ อืม
แล้วก็ไล่ใช่ไหม
ใช่ครับเราก็ไล่
คือมันจะไม่ โดโดไปเนาะ พอมันไล่ๆอย่างเงี้ยมันจะ
อืม
smooth
อืม
โอเค
อืม
เริ่มรู้สึกหวานไหวแล้ว พี่โป๊ต้องมาอยู่ฝั่งนี้แน่เลยใช่ป่ะ
ได้
กลับข้าง เอ้ย รู้สึกจริง รู้สึกจริง รู้สึกว่ามันลอดใต้ขึ้นมา
อืม
โอเค
มันพับอ่ะมันเหมือนโดนพับอ่ะ
ค่ะ ทีนี้มันก็จะไล่ไปที่ปลายแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ไป ตืด มันใช้ความรู้สึกนะตัวเองลูบๆเอาว่าแบบ
อืม
แค่นี้พอ การที่เราค่อยๆเอาออกมันจะดี เพราะว่าถ้ามันเกินไปเราจะได้ไม่ต้องมาเติมอ่ะซึ่งจริงมันเติมได้นะแต่การเติมเสียเวลากว่า
อืม
ได้ความรู้สึกของช่วงนี้แล้วนะ ตรงปลายเป็นยังไงคะ
ตรงปลายต้องนี่
ช้อนเนาะ
อืม
มีความช้อน อุ้ยตาย แค่นี้เองมีความรู้สึกว่าหวานแหวว หวานเลย ใช่ปะอันนี้คือให้จากความรู้สึกของมันอันนี้ต้องฝึกเยอะๆนะตัวเองเพราะว่า
ใช่
บางทีดูในคลิปแล้วรู้สึกเหมือนง่าย ก็รู้สึกโอ้ยแค่นี้เองไม่มีอะไรแต่จริงคือมันไม่ได้ง่ายอย่างที่พี่โป๊ตทำหรอก พี่โป๊ตแกทำมานานแกก็จะรู้สึกว่า จังหวะนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ซึ่งมันดูง่ายเหลือเกิน
เราอิงในลักษณะของความเป็นจริง
ใช่ ความจริงมันบิดแบบนี้เราก็ไล่ไปตามนั้น แต่การที่เราจะทำสิ่งให้มันสิ่งไม่มีชีวิตอะเนาะให้มันดูมีชีวิตเราต้องใส่ฟีลลิ่งอยู่แล้ว
อืม
ปื้อพี่โป๊ตรบกวนปัดไอ้นี่ออกไปด้วยโอเคมันจะเห็นชัดนะ
อืม
ดี ตรงนี้คือการเก็บ
อืม
ให้มัน smooth ที่สุดเนาะ
ใช่ให้มันไปรับกันกับทางนู้น
โอเคถ้างั้นตรงไหนอีกตรงมุมนี้ใช่ไหม
มุมนี้ มุมเนี้ยลักษณะของตอนนี้มันทื่ออยู่ใช่ไหม
อืม
เราปาดเก็บ
อืม
เหมือนกับช่วงนี้เลยคล้ายๆกัน
อืม อืม โอเค ก็จะเริ่มเห็นแล้วเนาะ ชัดเจนชัดเจน โอ้เลิศ เดี๋ยวพอตอนขัดก็จะสวยงามเลยนะจ๊ะโอเค
อืม
รู้เรื่องเนาะตรงส่วนของริบบิ้น ดูแล้วง่ายได้แต่ต้องฝึกเยอะเลย
อืม
สวยไปช่วงอื่นต่อ เรียบร้อยแล้วนะริบบิ้น
นี่
เป็นไง มีความสะบัดไหมล่ะ สะบัดพัดหวานเลยเห็นป่ะมันจะออกมาหวานๆแบบนี้เพราะว่ามันถูกคว้านลงไป แล้วก็กระดกขึ้นมาเนาะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราไปดู ช่อต่างๆกันต่อเลยกุหลาบจะมีหุบกับบานเนาะ
อืม
มีสองแบบจ้ะไปตามดูเลยจ้ะ ดูใบกันบ้าง
อืม
ใบนี้เราเซาะลงไปก่อนให้มัน มีความพริ้วอะเนาะ
อืม
อันนี้เรา กระดกขึ้นมาบน โล่ให้มันดูมีมิติมีอะไรอันพวกนี้ตัวเองดีไซน์ได้ตามความพอใจเลยนะ
ใช่
อันนี้ก็จะเกิดอ๋อตรงนี้เงาบังนิดนึงอะตรงนี้ถึงจะเห็น คือใบไม้ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ล้มลงไปด้านหนึ่ง แล้วตรงกลางนูน โอเค อีลงไปแบบนี้ อันนี้จริงๆอ่ะมันไม่มีรูปแบบตายตัวนะ แต่นี่คือสไตล์ที่เราใช้ ที่จะให้มิติมันนะเนาะ
อืม
มันจะบอกไม่ได้ว่าไปทางนี้ดีกว่าทางนี้อยากให้คนทำอ่ะดีไซน์เอา ว่าอยากให้งานอ่ะมันสะบัดไปทางไหน
ถูก
นะคะมันจะได้ออกมาเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูเราแค่เป็นไกด์พอ เห็นไหมแล้วเดี๋ยวเรามาขัดแต่งอีกที พี่โป๊ตมันต้องมีริ้วไว้นั่นไหม
มี
หรอ
ตรงเส้นกลาง
ไหนลองริ้วตรงอันนี้ให้ดูหน่อยเอาตรงเอาใบนี้ดีกว่าค่ะตรงนี้พอดีเงามันบัง ถนัดไหม อึ๊บ อึ๊บ มันก็จะเพิ่มมิติขึ้นมาอีกหน่อยถูกไหม
ใช่
จึง เช่นนี้เลยตรงนี้เราจะเห็นชัดๆอีกทีหนึ่งตอนทำสีนะ
นี่นี่ก็ได้อันนี้ก็ชัดหน่อย
โอเค นี่ยังก็เราก็แต่งอีกนิดหนึ่งเนาะ
ใช่
โอเค ส่วนของใบก็จะเป็นอย่างนี้เลย ไปค่ะไปดูดอกต่อ ต่อไปเรามาดูที่ ดอกไม้กันเลยเนาะ
อืม
อันนี้เรามีทั้งตูมและบาน อันนี้ไม่ต้องซีเรียสในรอยต่อนะจ๊ะ มันโป๊เก็บได้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าดอกตูมทำยังไง รวมทั้ง ใบไม้ที่เราดูไปแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค เราไปดูดอกตูมกัน ลืดปืดปืดปืด ยังไงคะ แพทเทิร์นดับลงมาแล้วก็กรีดลงไปเนาะ
ใช่เนี่ย
แล้วก็ วาดเส้นขึ้นมาเนาะ จะได้เห็นชัดๆว่าเราจะเอาเส้นไหนบ้างไป
อืม โอเค ค่อยๆทำ
ลดระดับ ด้วยความที่เราต้องคิด ก่อนว่า กลีบมันมายังไงเนาะ ไล่ลงไปก่อน ปึ๊บ เห็นแล้วกลีบหนึ่ง ด้านนอกต่อมาเป็นกลีบด้านใน
อืมเดี๋ยวนะ อ่าเส้นมันหาย เราก็เติมได้เนี่ย
มันเส้นมันก็จะเป็นไกด์ให้เราเนาะ
อืม
เซาะลงให้มันเกิดเป็นมิติอะ ฝั่งด้านนี้เราเอาออกไปใช่ไหม
ใช่
ฝั่งด้านนี้เราก็ต้องคงไว้ถูกปะ
ใช่
ให้มันเชิดขึ้นมา เพราะนั้นมันก็จะถูกช้อนจากด้านใน เห็นปะ ตามนี้ นี่ชัดมาก เซาะทางในออก เพื่อที่ตรงฝั่งนี้จะเป็น กลีบที่กระดกขึ้นเนาะ
นี่ เราก็ดูความซ้อนกันของมัน
ใช่ กลีบไหนจะซ้อน กลีบไหนจะทับ
อืม
พอเรา เซาะอีกด้านหนึ่งมันออก อีกด้านมันก็จะเชิดขึ้นมา
โอเคได้แล้ว
งงไม่เอ่ย
นี่ มันไม่ลึกพอนะ
เติมได้ ตัวเองเอาดอกจริงมา มองด้วยก็ได้ แต่พี่พศ ทำการบ้านมาแล้วเนาะ
ใช่
เสร็จแล้วก็ เซาะไปแล้ว2ดอก3ดอกเนาะ ก็จะรู้สึกว่า นึกภาพออกแล้วว่า มาทางนี้ มาทางนี้ เซาะทางนี้
อ่า
เอาทางนี้ไว้ มันกลับหัวจะงงๆไหม
เนี่ยมันก็จะได้ฟอร์มแล้ว
โอเค นี่คือใบที่มันบิดขึ้นเนาะ
อืม
พี่โบต้องแบบ บิดกลับให้มันเป็น ความตูมอะตัวเอง มันคือการให้มิติเนาะ
อืม อืม แน่
เรียบร้อยสำหรับดอกตูม อันนี้มองไม่ชัดพี่โบ๊ทยกขึ้นให้หน่อย โอเค เห็นไหมตัวเอง มันไม่เรียบร้อยเพราะมันต้องขัดก่อน มันจะเป็นดอกตูมที่ลักษณะมันแบบ จึ๊กหัวลงเนาะห้อย ซึ่งถ้า เรียบร้อยก็จะเป็นอันนี้ เอ๊ะ อันนี้ขัดหรือยังเอ่ย
ยัง
ยังใช่ไหม เหมือนลูบๆไปหน่อยเนาะ
อ่า
ตัวเอง เนี่ยมันก็จะเรียบร้อยกว่า แต่เดี๋ยวต้องขัดเพิ่มเนาะ นึกภาพออกหรือเปล่า ตรงนี้มันต้องฝึกเยอะนิดนึง โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูเจ้าดอกใหญ่ดีกว่า นะ ว่าวิธีเป็นไง เรียบร้อยแล้วขอดูหน่อย มันอาจจะยากหน่อยนะอันนี้ นะคะ ก็เท่ากับว่าเรียบร้อยแล้วทั้งริบบิ้น ใบและก็ดอกนะคะ อันนี้คือ2ดอกที่แกะโชว์ไปแล้วก็ ที่มันเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอันนี้พี่โบรูปๆแล้วเนาะแต่ยังรูปไม่เคลียร์หรอก
อืม
ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลย ไม่ต้องผ่านการ แบบเซาะนอกเซาะในอะไรอย่างที่เห็นไปเนาะ ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ละช่อก็จะแบบ คล้ายแต่ไม่เหมือนกัน นี่เลย ได้แบบนี้เลย โอ้โห เธอ มันก็โครมคราม อุ้ยกุหลาบเหมือนกุหลาบจริงอะ
อืม
อุ้ยเหมือนจริงอะ อุ้ยสะบัดจริงอะ อุ้ยเลิศจริงอะอ้าวฉันก็อวยเหมือนเดิม บุมไลท์ไลท์ไลท์ให้ดูนะ เฮ้บโอ้โห เจ๋งเป้งเลยเนาะ ออกมาเป็นอย่างนี้เลย อย่างนี้แหละ งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะ คุณพี่สะดุ้งอะไรคะ คุณพี่สะดุ้ง
เออกำลังเพลิน
เอาคุณพี่สะดุ้ง คุณพี่สะดุ้งกำลังดูดอกไม้ <laughs> เธอเหมือนในนี่เหมือนกันนะ ซามไวกับเจ้าชายอสูรเหรอ เธอเป็นเจ้าชายแล้วกัน
ๆเป็นอสูร
เอาสายให้เป็นตอนจบ เป็นเจ้าชาย แล้วก็มีกุหลาบใช่ไหม ถ้ากุหลาบดอกสุดท้ายร่วงโรย เธอจะต้องติดอยู่ในคำสาปตลอดไป
ใช่
ฉันรู้นะ เธอดูหนังเรื่องนั้นมา เธอมาใส่อารมณ์กับโลโก้นี้หรือเปล่า
อืม
เป็นไปได้ไหม
มีนิดนึง
<laughs> โอเค งั้นคลิปนี้เราลาไปเลย เด็กร้อง เด็กร้อง เด็กข้างบ้านร้อง ลาไปเลยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าจะเป็นประโยชน์